จาก Bangkok เป็นกรุงเทพมหานคร ไม่รู้เปลี่ยนทำไม แต่เสร่อไปเปลี่ยนชื่อของเมืองอื่น ในประเทศอื่นด้วย อย่างมาเลเซียเนี่ย พวกเราติดว่ากัวลาลัมเปอร์ ให้เรียกเป็นกัวลาลัมปูไอ้เหี้ยเบอร์ลินของเยอรมันเป็นเบอร์ลิน เมืองเบิร์นของสวิตเซอร์แลนด์เป็นแบร์น แล้วก็เมืองหลวงของเวียดนามจากฮานอยเป็นฮานอย ของอิตาลี เพิ่มชื่อโรม่านอกเหนือจากชื่อเดิมคือโรม โรม่าแม่งสโมสรฟุตบอลปะวะเหี้ยเขาเรียกโรมปะแล้วเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนอะไรอีกอะตลกชิบหายคือทำอะไรกันอยู่วะ มันไม่มีเรื่องอื่นให้ทำด้วยหรอ แม่งดีเนี่ยไอ้เหี้ย TikTok กูแบนอยู่ ก็แบนกูเรื่องไหน Why you fucking ban me เหี้ยกู fuck yourself fuck your ass off ด่ามาด่า